วันนี้ก็เข้ามาติดตาม ยอดนะครับ ชุดใบ หลังจากที่ ได้พ่นยา รอบโคนต้นนะครับอันนี้ก็หญ้าเริ่มตายนะครับหญ้าเริ่มตาย เดี๋ยวมาดู นี้ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับเพราะว่า ต้องการอีกหนึ่งชุดใบและก็ ใบชุดที่2เริ่มที่จะส่งสัญญาณว่า กำลังจะมาแล้วนะครับกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวรอหญ้า สัก 4-5 วันนะครับสักสัปดาห์หนึ่ง นี้เดี๋ยวมาดู นี้นะครับ ยอด เนี่ยเริ่มที่จะส่งสัญญาณว่ายอดที่จะกำลังจะปีนะครับยอดที่2เขา หนูกิ่งแห้งตายไปแล้วกิ่งหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกิ่งอันนี้กิ่งเทียมนะครับ ให้ผลผลิตไปแล้วแล้วก็ สลัดในที่สุด ยอดตอนนี้ก็ อยู่ระยะนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่10กว่าแล้วเนาะ10กว่าแล้ว แล้วก็เราเหลือเวลาอีก ประมาณ1เดือนกับ ประมาณ45วันนะครับ45วันเนี่ย ก็ระยะ ก็ เข้าใกล้มาทุกทีนะครับก็คือ ต้องการอีก1ชุดใบและก็ใบชุด2เพสลัดช่วง ธันวาคมนะครับธันวาคม สัปดาห์ที่3หรือสัปดาห์ที่4ก่อนเข้ามกรานะครับก็ ตอนนี้ก็ ต้องติดตามยอดอย่างใกล้ชิดแล้วครับเพราะว่า ต้องการอีก1ชุดใบเนาะ นี่ เข้ามาติดตามนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับของปีก่อนๆนู้น เคยโดนแมลงนะครับรอบนี้เคยโดนแมลงรอบใบชุด2นะครับก็ สังเกต ว่าใบมี แมลงอะไรบ้างรบกวนหรือเพลี้ยหอยพวกนี้นะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ปลอดภัย นะครับก็เคยโดนครั้งหนึ่งเมื่อตอน ปีที่4นะครับ ตอนนี้ทุเรียนก็8ปีเนาะ ครบ8ปีแล้วนะครับตุลาเนี่ยตุลาก็8ปี นี้ก็ นี้ใบ กิ่งล่างเริ่มที่จะ นี่ครับมาแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ได้ให้ นะครับยังไม่ได้ให้ปุ๋ย เดี๋ยวก็อีก5วันเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาเติมแล้วนะครับ15 5 20แล้วก็ ทางใบ ก็เหมือนเดิมนะครับทางใบก็เหมือนเดิม นี่ครับ อันนี้หญ้าเพิ่งพ่นไปเนาะ 4-5 วันยัง เริ่มส่งสัญญาณเหี่ยวนะครับ แต่ปุ๋ยเราให้สามารถให้ได้เลยนะครับ แบบนี้ เพราะว่า หลังจากพ่นยาฆ่าหญ้า 2-3 วันเราให้ได้เลยอ๋อนี้ใบยอดเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ เหมือนจะมีแมลงแล้วนะครับ เหมือนจะมีแมลงแล้ว สรุปว่าบางต้นเนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับ ยอดเขา นี่ผมให้ดู นี่ครับ เห็นไหมนี่เป็นใบดาบไปแล้วกิ่งนี้ บางต้นนะครับกำลังต้นไม่เท่ากันเนาะบางต้นก็มาก่อน แต่ว่าเราดูส่วนใหญ่นะครับ ต้นสองต้นไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องกังวลไป ไม่ต้องกลุ้มใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ นิ่งไว้นิ่งไว้นี่ครับ ต้นอื่นก็เหมือนกันนะครับ ยัง เป็น เริ่มที่จะ ตั้งปลียอดเต่งตึง พร้อมที่จะ ออกใบใหม่ หลังจากนี้ก็ตามสเต็ปเลยครับผม ทางใบช่วยนะครับ สูตรเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม คลิปใหม่ๆก็ไปค้นหาดูเนาะกระตุ้นทางใบพวกเนี้ยนะครับ ผมก็ทำแบบเดิมๆ ทุกปี <coughs> นะครับ ที่เหลือก็ค่อยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอานี้ โอ้โห นี่ยอดนะครับ ยอดเริ่มที่จะ มาบ้างแล้ว เราต้องเดินสังเกตทั่วๆทุกๆต้นนะครับ ทุกๆแถวอะไรประมาณนี้นะครับ ถึงเราจะรู้ว่า จะคำนวณปริมาณ ว่าจะมา พร้อมกันหรือเปล่า เดี๋ยวสรุปว่าอีก ฝนหยุดอีก 4-5 วันเดี๋ยวผมเดินปุ๋ยเลยนะครับ ทางดินและก็ทางใบก็ กระตุ้นช่วย สัก 2-3 รอบด้วยสาหร่ายอะมิโนพวกนี้นะครับยูเรีย ฝั่งนี้ เนี่ยครับใบก็ไม่ได้แบบ สวยงามอลังการบันเพอเวอร์นะครับนี่ พ่นยาไป2 รอบ ที่เหลือก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ดูแต่เฝ้าดูแต่ทุเรียนเล็ก นี่ใบก็จะเป็นร่องรอย พวกเพี้ยบ้างนะครับ แต่ก็มันมีส่วนน้อยเนาะที่โดนแบบนี้มันมีส่วนน้อย ผมก็ไม่ค่อยจะกังวลเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะโล่งๆหน่อยนะครับแถวถัดไปก็จะโล่งๆหน่อยเพราะว่า ทุเรียน สิ้นชีพไปตอนปีที่แล้วฝนตกหนัก ประมาณ5 ต้น 7 ต้นนะครับ7 ต้นที่โดนไป ทยอยตาย แต่ซ่อมใหม่หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยอดก็สรุปได้ว่า รีบจัดการทางดินนะครับ ทางใบก็กระตุ้นเหมือนเดิม ที่เหลือก็ไปเจอกัน ไปรอใบเพสลาดเลยนะครับ เดี๋ยวยอด2กลางเมื่อไหร่ก็พ่นสะสมอาหารนะครับผมจะพ่นปีนี้ก็ ไม่ต่ำกว่า5ครั้งแน่นอนนะครับ แต่ละปีเนี่ย ไม่ต่ำกว่า5ครั้งแน่นอน นี่ครับอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ สวน ก็ต้นไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนักนะครับ ก็ตามมีตามเกิด ทำคนเดียว ก็ดูทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมีอะไรก็ คอมเมนต์กันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอกระตุ้นใบ ชุด2ทางดินนะครับ ปีนี้ทำ2ชุดที่นี่นะครับพื้นที่สงขลารัตภูมินะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเพสลาด เดือน หน้านะครับ เดือนหน้าธันวาคมเดือนหน้า สัปดาห์สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะลงสารกัน ปีนี้คาดว่าผมใช้500ซีซีต่อน้ำ200ลิตรนะครับที่นี่เนาะ แล้วก็จะลงที่ต้นที่สมบูรณ์เท่านั้น ต้นที่ ทิ้งใบเก่านู่นนี่นั่นเว้นไปไม่เอานะครับ เอาต้นที่สมบูรณ์เท่านั้น ก็เยอะอยู่นะครับ น่าจะเกิน150ต้นน่าจะเกินนะครับ ลงสารได้ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ